สวัสดีครับทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หลังจากที่ผม
ลงคลิปการย้ายเซิร์ฟเวอร์ของ pubg ไปแล้วนะครับ
ทุกคนเห็นตรงมุมซ้ายล่างผมไหมครับ ตอนนี้ก็คือผมอยู่เซิร์ฟตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็
ได้เอา ไอ ดี ตัวนี้นะครับไปสอนทุกคนในคลิปก่อนหน้านี้ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปหรือยังงงหรือไม่เข้าใจนะครับก็สามารถกดตรงตัว ไอ มุมขวาบนนะครับได้เลยนะครับเพื่อที่จะไปดูคลิปย้ายเซิร์ฟก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่เราทำเรื่องย้ายเซิร์ฟกับทาง Pubg Mobile เรียบร้อยแล้วนะครับตามที่ผมได้ทำคลิปลงก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับโดยที่เราจะมีจดหมายเข้ามาอย่างนี้นะครับใครที่ได้รับจดหมายหรือว่าอีเมลในเกมเข้ามาอย่างนี้นะครับก็แสดงว่าสามารถย้ายเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับส่วนวิธีย้ายนั้นย้ายยังไงนะครับให้ทำตามผมเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเข้ามาที่ตั้งค่านะครับเลื่อนลงล่างสุดนะครับ เห็นไหมครับมันมีปุ่มคำว่าแก้ไขขึ้นมานะครับอ่ะให้เรากดคำว่าแก้ไขได้เลยนะครับจากนั้นให้เราทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการได้เลยนะครับอย่างผมก็จะเลือกกลับเป็นเอเชียนะเพราะว่าผมอยู่ตะวันออกกลางนะครับเห็นปะนี่ครับมันเขียนบอกว่าเอ้ยตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟเวอร์ตะวันออกกลางนะนะครับ แล้วก็ผมจะทำการย้ายไปเอเชียนะครับทุกคนพยายามดูดีๆด้วยนะครับแล้วว่าตอนกดให้ระมัดระวังด้วยนะครับว่าเราอยู่เซิร์ฟที่ต้องการหรือยังนะครับหลังจากที่ผมเลือกแล้วนะครับก่อนผมจะกดตกลงนะครับผมก็จะดูดีๆอีกรอบนึงนะครับว่าเฮ้ยมันอยู่เอเชียจริงเปล่านะครับเพราะว่าโอกาสครั้งนี้มีแค่ครั้งเดียวนะครับรอบต่อไปจะไม่สามารถย้ายได้อีกแล้วนะครับเพราะเขาให้สิทธิ์หนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับในการย้ายเซิร์ฟถ้าเราย้ายผิดอีกรอบนึงนี้ต้องรอ cooldown หกสิบวันเลยนะครับจะไม่สามารถย้ายได้อีกแล้วนะครับเซิร์ฟถูกต้องนะอ่ากดตกลงเลยนะครับ ปั๊บอ่าเห็นไหมครับตอนนี้ผมย้ายเป็นเอเชียแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่หน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นเอเชียแล้วหรือยังโอเคครับดูตรงมุมซ้ายล่างนะครับตอนนี้เป็นเอเชียเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปเลือกโหมดกันดูดีกว่านะครับ โหมดอ่าตรงโหมดก็เป็นเอเชียนะครับเห็นไหมครับมุมขวาบนนะครับเป็นเซิร์ฟเอเชียเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการย้ายเซิร์ฟสำหรับคนที่ดูไม่ทันหรือว่ายังไม่ย้ายนะครับก็สามารถกดเข้าไปลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ให้นะครับวิธีย้ายย้ายยังไงส่วนวิดีโอการย้ายเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ท้ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนเรานะครับก็สามารถสมัครสมาชิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ